สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ ผู้ชายในโลกนี้มีหลากหลายประเภทครับ คุณสาวๆต้องดูให้ดีก่อนที่จะคบใครเป็นแฟน มันจะมีผู้ชายอยู่ประเภทหนึ่งที่ไม่น่าเข้าใกล้เอามากๆ เพราะคบเขาไปก็เปลืองเวลา เปลืองหัวใจ เจ็บช้ำกันไป ไม่มีใครรับผิดชอบ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู หก ลักษณะของผู้ชายรักสนุกแต่ไม่ผูกพัน นำมาให้คุณสาวๆได้ดูกัน ลองเช็คกันดูว่าคนที่คุณกำลังคุยอยู่เป็นแบบนี้หรือเปล่า ตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง ผ่านผู้หญิงมาเยอะและไม่เคยคบใครได้นาน ผู้หญิงในอดีตเขาก็มีเยอะมาก แถมประวัติก็คบกันในระยะสั้นๆมาโดยตลอด ไม่เคยคบใครได้นานเลยสักคน แบบนี้ก็เข้าข่ายคบคนไม่เลือกนะครับ คุณอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้นะครับ ข้อที่สอง เขาไม่พร้อมให้คุณไปที่บ้าน เขากลัวการที่คุณจะเข้าไปหาเขาที่บ้านมากๆครับ อ้างว่าไม่สะดวก แต่จริงๆแล้ว คือเขาไม่อยากให้คุณรู้ที่อยู่ของเขา และไม่อยากให้คุณรู้จักคนในครอบครัวของเขา ยังไงล่ะครับ ข้อที่สาม เขามักพูดว่าอย่าคาดหวังในตัวเขาสูง เขาจะพูดดักคุณไว้ก่อนเลยครับ ว่าเขาไม่ใช่คนดีเดอะไรนะ อย่าคาดหวังอะไรในตัวเขาเลย ผู้ชายที่รักจริง เขาจะพยายามเป็นคนที่ดีที่สุดเพื่อคุณ ไม่ใช่มาบอกให้คุณทำใจยอมรับสภาพกับเขาครับ ข้อที่สี่ สู้ตายเรื่องเซ็กแต่พอถามถึงเด็กกลับกลัวมาก ชื่นชอบการมีเซ็กเอาซะมากๆครับ แต่ก็กลัวการมีเด็กมากเช่นกัน เขาจะซีเรียสในเรื่องของการคุมกำเนิดแบบสุดๆ เพียงแค่คุณลองเอ่ยว่าประจำเดือนไม่มาหลายวัน เขาจะเกิดอาการเครียดและจิตตกยิ่งกว่าตัวคุณเองซะอีกครับ ข้อที่ห้า ไม่ชอบบอกรัก เขาไม่กล้าจะพูดคำว่ารักได้เต็มปากเต็มคำให้คุณได้ยินหรอกครับ เพราะกลัวว่าคุณจะผูกพันไปกับคำคำนั้น ไม่อยากให้คุณคิดไปไกลว่าเรากำลังรักกันอยู่ เพราะนี่มันไม่ใช่ความรักสักหน่อยครับ ข้อที่หก ไม่ชอบใช้คำว่าแฟนกับใคร เขาไม่ชอบการตีตราว่าตัวเองมีเจ้าของแล้ว ยังอยากได้ชื่อว่าโสดอยู่ตลอดไป หลีกเลี่ยงที่จะอธิบายว่าความสัมพันธ์ระหว่างเราคืออะไร เขาสบายใจที่ได้อยู่ในสถานะที่คลุมเครือกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ไม่มีวันที่จะชัดเจนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ หก ลักษณะของผู้ชายรักสนุกแต่ไม่ผูกพันจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา วันนี้คนที่คุณดูใจอยู่เข้าข่ายเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับ ระวังตัวระวังใจไว้ให้ดีนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่เตือน และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ